แล้ววันนี้ที่บ้านหนองจานฝั่งไทยเนี่ยคึกคักจริงๆคุณผู้ชมครับพระเณรครึ่งร้อยนะฮะรวมไปถึงชาวบ้านด้วยรวมตัวกันไปทำอาหาร
ค่ะ
ให้เขาเรียกว่าให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่บริเวณแนวหน้าเลยดูนะฮะคุณผู้ชมเป็นพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์บุญมีซึ่งท่านอยู่ที่วัดตะลุมพุกจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็มีพระสงฆ์ชาวบ้านจากจันทบุรีชลบุรีนครนายกแล้วก็อรัญญประเทศไปมอบของกินข้าวสารอาหารแห้งให้กับทหารเต็มไปหมดเลยกระยาศาสตร์น้ำอ้อยมะพร้าวสดไอศกรีมแล้วดูนะฮะคือวันนี้เนี่ยโอ้โหมันอบอุ่นชุ่มชื่นหัวใจจริงๆแต่ไม่ได้มาให้ของอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
สวดพระคาถามงคลจักรวาล8ทิศเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทั้งทหารแล้วก็ชาวบ้านหนองจาน
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว
ซึ่งพระอาจารย์บุญมีท่านบอกว่าจริงๆสงสารนะทั้งทหารแล้วก็ชาวบ้านเลยโดยเฉพาะทหารเนี่ยดูดิภาพทางขวามือเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเดินยืนลาดตระเวนตากแดดตากฝนป้องกันประเทศวันนี้เราตั้งใจขนคนกันมา20คันรถเอาหงอาหารของกิน มามอบให้กับทหารแล้วก็ชาวบ้านด้วยคือบางคนเนี่ยช่วงนี้พื้นที่การเกษตรทำไม่ได้ที่ดินเข้าไม่ได้ค้าขายยากลำบากก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันจะสงบนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะพระอาจารย์แกบอกว่าลูกศิษย์เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วสึกออกมามาเป็นทหารบ้านหนองจานแล้วเขาบอกว่าลาดตระเวนนะเจอชาวบ้านเขมรทั้งเด็กผู้ใหญ่มาแอบเดินดุมๆซุ่มอยู่แถวป่าอ้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทุกวันบางวันเจอมากสุดคือ50กว่าคน
อา
บางวันเจอเกือบร้อยคือเขาหนีตายมาจากเขมร
ค่ะ อ๋อเหรอ
กลับไปเขมรน่ะ มันไม่เหมือนอย่างที่ผู้นำเขาพูดเอาไว้เลย
อ้าวไหนบอกว่ากลับไปก็จะกินดีอยู่ดีมีงานทำไง
นี่เขาบอกว่าโอ้โหมันอย่างนั้นซะที่ไหนล่ะท่านผู้นำ อดอยากปากแห้งงานการไม่มีของกินก็ไม่พอต้องอพยพลักลอบกลับเข้ามาทหารไทยที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์บุญมีก็บอกว่าก็ทำได้แค่ให้ข้าวให้น้ำกินน่ะแล้วก็ผลักดันกลับไปเนี่ย มันคือปัญหาที่น่าสงสารของประชาชนแล้วเกิดจาก พฤติกรรมของผู้นำของเขมร
เด็กของวัดก็มาเป็นทหารที่นี่เยอะนะ อยู่ในนี้ก็มี แล้วก็มีเกือบทุกจุดเลยเขาก็บอกประจำ ด้วยความเคยบวชเป็นเณรมาแล้วมาเป็นทหาร เห็นเดินลาดตระเวน เขาลอบเข้ามา ก็หุงข้าวให้เขากิน จับได้ทีละ50ทีละ100หุงข้าวให้เขากินเขาก็พูด ผมเป็นทหารชั้นผู้น้อยผมทำอะไรช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะหุงข้าวให้เขากินเอาน้ำให้เอาข้าวให้กลับไปก่อนนะไปตั้งหลักใหม่อะไรยังไงเขาก็พูดไป ลาดตระเวนเจอตามป่าอ้อย เด็กๆนะเนาะ พ่อแม่ก็อุ้มเด็กมาด้วยนี่พูดถึงพี่น้องกัมพูชานะ แล้วทีนี้เด็กมันก็โดนอ้อยบาดใบอ้อยบาดมันก็ร้องไห้ร้องอะไรเขาเห็นทหารไทยก่อนใช่ไหม เห็นทหารไทยลาดตระเวนเขาก็บอกให้เด็กเงียบมันเด็กเจ็บเด็กคันเนาะเขาก็ร้องไห้อย่างเงี้ยทหารก็หันไปเจออะไรประมาณนั้น จริงๆทหาร
สุดท้ายด้วยความท่านเป็นพระท่านก็เมตตาก็บอกว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาเป็นทหารเล่าให้ฟังจริงๆว่าทุกวันเจอทุกวันคนเขมรหนีตายหนีความอดอยากต้องกลับเข้ามาที่ไทยแต่ก็กลับมาได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะเวลาทหารเจอเต็มที่ก็ให้กินข้าวแล้วก็กลับไปแล้วก็เป็นแบบที่พระอาจารย์บอกจริงๆคุณผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยกองกำลังบุรพาเอาภาพของเมื่อคืน ให้ทางด้านของนักข่าวดูเขาบอกกองกำลังบุรพากับกองร้อยทหารพรานที่1206เข้าไปตรวจสอบที่พื้นที่ท้ายหมู่บ้านบ้านกุดอรัญญประเทศสระแก้วเพราะสายข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนกัมพูชาแอบเข้ามาเชื่อไหม มาอีก50คนคุณผู้ชม เด็กผู้หญิงคนแก่เต็มไปหมดแล้วมีหญิงสาวชาวกัมพูชารายหนึ่งบอกว่ายอมจ่ายเงินให้กับตัวของนายหน้าหัวละ 5,000-6,000 บาทข้ามตามเส้นทางทำธรรมชาติกลับไปแล้วไม่มีงานทำรัฐบาลไร้ความเหลวแลตอนแรกให้เราไปลงชื่อบอกว่าจะหางานให้เราทำปรากฏจนถึงตอนนี้ไม่มีงานงานก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีจะกินยอมกลับมาเสี่ยงเพราะถ้าเข้ามาได้ เราก็จะมีงานทำแต่ฉันเนี่ยอยู่เมืองไทยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกนะอยู่เป็น10 ปีเลยเนี่ยเสื้อเขียวๆแขนส้มๆเนี่ยอยู่เป็น10 ปีไม่เคยอดอยากแถมส่งเงินไปที่บ้านได้ด้วย แต่ผู้นำบอกให้กลับเราก็กลับใจจริงๆอ่ะอยากให้ทางการไทยคนไทยเมตตาด้วยซ้ำ
ของเราอะนะ
จ้าจริง
อืม
พี่อ่ะ หนูอ่ะตั้งแต่มาหนูมาตายประเทศไทยไงแต่หนูมีกินมีใช้
อืม
พูดตรงไม่ใช่โกหกพูดตรง
อืม เออ
เข้าป่ากลับไปเข้าป่าเข้าด่าก็ด่าไปจ้า
อืม
จริงเพราะว่า เป็นคนจนแต่มาอยู่ได้เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีกินมีให้ลูกเรียนจบ
ครับ
จ้าเพราะมาหาเงินในประเทศไทย
ครับ
ถ้าประเทศนู้นหนูไม่มีแล้ว
เออไปกลับไปฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีเงิน
จ้าไอ้พวกด่าตามเฟซบุ๊กมีงานนี่ไม่มีแต่ไอ้นี่ไปสมัครเดินสมัครไม่เคยตายเลย
เออ เออ ไม่ไม่รับเลย
จ้าไม่รับเลยแกเลยไม่เอาเฮ้ยต้องเอาไปนู่นไปนู่นจะมีตีไหนอ่ะ
อืม เออ ครับ
จ้ามีตีไหนหายเลย ทำยังไงก็ต้องกลับมาเมืองไทยอีก
อืม อืม
จ้า
ต้องสู้ต่อไปเนาะ
จ้ามันต้องกลับมาเมืองไทยอีกทำอาหารกินอีกอ่ะ
ครับ
จ้ามันแบบนึงอ่ะ
อืม
มันลำบากขนาดไหนจะต้องจะมาอีก เมืองไทยมันมีกิน
ครับ
จ้ะ
ความอยู่รอดของเราเนาะ
จ้ะจริงถูกต้องกลับไปเขาด่าก็ด่าไป
เมืองไทยมันอยู่รอดมีกินแล้วก็มีใช้เถ้าแก่ก็ใจดีส่งเงินกลับบ้านก็ได้ด้วยแต่เนี่ยตอนกลับไปเขาบอกว่าเขาจะหางานให้เขาจะให้วันละ500ริวจำได้ใช่ไหมตอนนั้นคุณมาเน็ตบอกหนูไม่ได้สักบาทยอมหนีความอดอยากจากที่นู่นมานี่ดีกว่าแต่ต้องยอมรับค่ะแม้ว่าเขาจะระบายความทุกข์ให้กับทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย
อืม ครับ ครับ
ได้ฟังทั้งหมดแล้วแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำตามกฎหมายคือต้องผลักดันกลับไปถ้าจะกลับมาเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ที่กลับมาได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นแรงงานอีกแบบหนึ่งที่เหมือนนั่งเครื่องมา
อืม อืม
แล้วเจ้านายหรือใดๆเขายอม
ก็มารับแล้วก็เข้าทำงานปกติก็คือเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ต้องย้ำว่านี่คือการลักลอบเข้ามาที่เห็นในภาพเนี่ย่
อันนั้นอีกเรื่องนึงใช่ ใช
คือก็น่าสงสารนะฮะแล้ว
อืม
ก็ยังมีคนเชื่อนะ คนเชื่อผู้นำเขาอะ
อ่า
โอ้แล้ว500เรียวเนี่ยนะฮะคือไม่กี่สิบบาทนะตอนหนึ่งวันนะไม่ใช่ว่า500เรียวเท่ากับประมาณ300บาทไทยไม่ใช่นะฮะหืลักสิบไม่กี่สิบบาทจริงๆคุณผู้ชมอ้าวถามว่าเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนเอาละสระแก้วขึ้นกับแม่ทัพภาคที่ 1ส่วนพื้นที่ทัพภาค2ที่ดูแลตั้งแต่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ขึ้นกับแม่ทัพ2แล้ววันนี้ยังคงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวท่านไปบรรยายฮะคุณผู้ชมที่โรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์คือแม่ทัพท่านไปเนี่ยตั้งใจจะไปบรรยายเรื่องพลังแห่งความสามัคคีความรักชาติ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะ
ที่รวมใจคนไทยเป็นหนึ่งมาแบล็คฮอคนะฮะ
โอ้ว้าว
นี่ คราวนี้เอาแบล็คฮอคลงตรงบริเวณสนามฟุตบอลหน้าโรงเรียนเลย
เด็กกรี๊ดแต่แบบเนี้ยคือนึกออกไหมเราอะไปวันเด็กเพื่อจะได้สัมผัสแบ็คฮอคแต่เขาก็ให้เราดูไกลๆหน่อยเอารั้วล้อมแต่อย่างเงี้ยคือเห็นมันทำงานอะเสียงมันฟับฟับฟับ
ครับ แล้วจะบอกว่าทีมงานเนี่ย เก่งมากเลยนะขอดูทีมภาพเมื่อสักครู่อีกทีหนึ่งคือไม่มีเดินประกบ
อ่ะ ค่ะ ไม่มี
เดี๋ยวจะไม่เด่น
อ่ะ
ดูขอดูภาพเมื่อสักครู่ตอนที่ลงฮอมา
ปุ๊บ
ให้นายเดินคนเดียวปกติจะต้องมี
ล้อมหน้าล้อมหลังล้อมหลังล้อมหน้านี่
ล้อมหน้าล้อมหลัง ให้นายเดินคนเดียวเด่นเป็นสง่าเลยดูสิฮะ
โอ้
แล้วหลังจากนั้นก็มีทั้งนายอำเภอมีทั้งคุณครูไปรอต้อนรับนะฮะคุณผู้ชม จุดตรงบริเวณลานสนามหญ้าเนี่ยไปถึงหอประชุม300 เมตร
โอ
ชั่วโม้งหนึ่ง ก็เดินไม่ถึง <laughs> เดินไม่ถึงเพราะอะไร
ยิ่งกว่ากรุงเทพอีกนะรถติดน้ำท่วมยังไม่เท่านี้
อันนี้ไม่ติดฮะไม่ได้ติดรถแต่ติดคนติดแฟนคลับเอาลองดูบรรยากาศตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษาวิชาทหารมารอต้อนรับนะครับแล้วมีเขาเรียกนักเรียนรด.ผู้หญิงด้วยมารอต้อนรับด้วยแล้วก็ทำวันทยาหัดยกอกอึ๊บ
ค่ะ อืม
ท่านก็เข้าไปทักเลยโอ้โหคนนี้ผอมที่สุดเลยนี่ดูบรรยากาศตรงนี้
ครับ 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 สวัสดีครับ ที่ผอมที่สุดเลย กีตาร์ อยู่ชั้นไหน อ๋อเยี่ยมเลยคุณตนนะ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
มองใหม่ ในขาตั้งกล้อง
ครับ ครับ
โอ้นี่บอกว่าโอ้โหเข้มแข็งมาก นี่ คือเอาจริงๆนะแม่ทัพกุ้งท่านเป็นคนน่ารักมาก
โอ้ โห แล้วดู
ท่านบอกวันนี้เป็นวันที่ท่านบอกว่า เกษียณเมื่อไหร่อ่ะผมไม่เคยนับเลยผมเป็นทหารจนวันตายอ่ะออกมา
นี่แล้วพอเดินไปใกล้ๆกับ หอประชุมยิ่งใกล้ถึงปั๊บยิ่งมีกองชงนี่คุณครูนะ
ค่ะ อุ้ยคุณครูน่ารักจัง
กองเชียร์เด็กๆกรี๊ดสนั่นเลยแล้วก็มาขอลายเซ็นอีกต่างหาก
รู้แล้วว่าทำไม1 ชั่วโมง300 เมตรไปไม่ถึงไหนสักที
แล้วกำหนดการคือ ทุกคนในห้องประชุมก็รอใจจ่อใจจ่อเลยเมื่อไหร่แม่ทัพจะเข้ามา ถึงห้องประชุมสักทีแต่แม่ทัพก็อันนี้
ถือโทรศัพท์ให้เองด้วยแขนสั้นเหรอครับได้ครับถือให้โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่ฮะจะซ้ายหรือจะขวากล้องหน้ากล้องหลังมาเต็มไปหมดนี่
เอายังไงดีเนี่ย นี่เอาถ่ายให้แล้วโทรศัพท์คนอื่นด้วยนะ
ดูนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นฝ่า
ค่ะ
ฝูงชน เข้าโอ้โหมีดอกดาวเรืองนี่อย่างกับนักการเมืองแล้ว
ค่ะ
พันผ้าขม้ารอบเอวคุณผู้ชมครับพอเข้าไปถึงด้านในเนี่ยคือมีอีกท่านหนึ่งที่มารอรับแม่ทัพกุ้งคือพระวัชรยานมุนีหรือพระเทียนชัยชัยทีโปเจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมาราม คนปทุมนะรู้ดีคือวัดหลวงปู่สวงแล้วจำได้ไหมวัดหลวงปู่สวงเนี่ยที่คุณอนุทินเข้าไปไหว้ไง
โอ้ใช่ อะไรจะ
ไปกับบิ๊กแจ๊ส
เหมาะเจาะปานนั้น
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้วท่านก็มารอรับแล้วก็มอบเครื่องรางของขลังให้กับแม่ทัพกุ้งเอาไปแจกลูกน้องที่ชายแดนด้วย
นี่พระครูสารพัทรคุณท่านเจ้าตำบลศรีวัดศรีคุณหารท่านจะมอบวัตถุมงคลให้ท่านแม่ทัพ ไปเป็น ที่ระลึกเป็นกำลังใจกับกองกำลังพล
โอ
โอ้้ยคือ
ตอนนี้ทหาร
แม่
ชายแดนรอ
อยากไปไหว้เหมือนกันนะวัดหลวงปู่สวงเนี่ย <laughs> เพื่อจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีกับเขาบ้าง
อืม